ในพื้นที่เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องให้ให้ให้ความผาสุกแก่พี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแน่นอนครับขอบพระคุณชาวมุสลิมทั่วประเทศมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่เพียงแค่บุคลากรที่ท่านเห็นอยู่ทั้งสองคนที่เป็นบัญชีรายชื่อทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณรอมฎอนแล้วก็คุณฟาฮัดรวมถึงการมีนโยบายที่มากกว่าบุคลากรที่สสเขตทุกคนจะต้องกลับไปปฏิบัติในในหลายระดับนะครับเพราะว่าพี่น้องมุสลิมมีความสำคัญกับประเทศไทยทั้งในระดับนานาชาติทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับพื้นที่ด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาจากจังหวัดอุดรครับจังหวัดอุดรเป็นจังหวัดที่มีแรงงานคนไทยไปทำงานในต่างประเทศเยอะนะครับรวมถึงในพื้นที่ที่มีความวิกฤตมีความรุนแรงอยู่ตอนนี้นะครับก็ครอบครัวก็ได้แสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็แสดงความนับถือมาทางสำนักจุฬาราชมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือให้พี่น้องมุสลิม ทั้งพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวอุดรแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่ภาวะวิกฤตเหล่านั้นได้มีโอกาสกลับบ้านมาด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็มีความสำคัญในการลงทุนในประเทศด้วยซึ่งจากระดับนานาชาตินี้มาอยู่ในระดับประเทศเนี่ยผมก็พูดคุยกันหลายครั้งตอนที่ยังเป็นแคนดิเดตนายกว่าภาษาอาหรับเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ ดูแลพี่น้องมุสลิมที่เดินทางมาไทยแล้วก็พี่น้องไทยเดินทางไปในเรื่องเกี่ยวกับมุสลิมรวมถึงพรบฮัจญ์ด้วยก็ อยากเห็น คนไทยที่นี่นี่นอกจากจะนิยมเรียนภาษาจีนเรียนภาษาเกาหลีอยากจะให้เรียนภาษาอาหรับกันเยอะๆเพื่อที่จะสามารถที่จะ เป็นหัวหอกในการพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างประเทศไทยกับประเทศพี่น้องมุสลิมด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับนอกจากพรบฮัจญ์ก็จะมีหลายๆเรื่องที่เราพยายามอยากจะทำอย่างเช่นวันหยุดอิดฟิตรีสำหรับห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพิเศษนะครับการทำให้เรื่องการทำพื้นที่สุสานของการประกอบศาสนากิจของพี่น้องอิสลามทำได้ง่ายขึ้นนะครับการดูแล สุขสุขภาวะทางเพศของพี่น้องอิสลามชายและการทำสุนัตให้สามารถทำได้ตามโรงพยาบาลของรัฐทั่วไปนะครับแล้วก็สนับสนุนเศรษฐกิจทำทำยังไงผมเองก็เคยเป็นผู้ประกอบกิจการจะขอฮาลาลต้องมีงบประมาณมากมายแค่สองสองปีแรกรัฐทำให้ได้ฟรีเพื่อจะให้พี่น้อง ที่เป็นนักธุรกิจชาวมุสลิมหรือ เอส บี ทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการเข้าตราฮาลาลได้มากขึ้นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงของภาคนักการเมืองหรือว่าภาครัฐบาลไทยในการทำงานพวกนี้สุดท้ายลงในพื้นที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอุทยานปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครผมเองก็อยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้าเหมือนท่านนะผ่านห่างจากมัสยิดจากกุหลาบบ้านดอนไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่ก็เขาว่าจะเห็นภาพรวมถึงการลงพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประจำไม่ใช่แค่ช่วงหาเสียงอย่างเดียวนะครับอย่างตอนที่มีเข้าใกล้เทศกาลรอมฎอนอย่างนี้เนี่ยยังจำได้อยู่ตอนที่มีโควิดพอดีด้วยเนี่ยก็ทำให้การเข้าถือเทศกาลศีลอดของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นไปอย่าง ยากลำบากแต่ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นเทศกาลรอมฎอนที่สดชื่นสดใสแล้วก็ดีมากขึ้นก็เพิ่งลงไปช่วงที่มีน้ำท่วมหนักในรอบ เจ็ดสิบ ปีก็ได้นำเรื่องต่างๆเข้ากรรมาธิการอย่างสาธารณสุขเพราะว่ารพสตที่นู่นก็โดนน้ำท่วมข้อมูลพี่น้องมุสลิมหายหมดรวมถึงปภที่จะ นอกจากพอน้ำลดแล้วแต่ความกังวลของพี่น้องสามจังหวัดยังไม่ลดเนี่ย แล้วถ้าออกจากหน้าข่าวไปแล้วมันไม่มีสสไปคอยตามเรื่องให้ไม่มีคุณรมดไปตามเรื่องให้เนี่ยพี่น้องก็คงจะต้อง ทนทุกข์ทรมานกับวิกฤตภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ไม่มีการ ตามงานนะครับไม่มีการแก้ไขจากทาง ภาคนักการเมืองไทยนะก็ขอ ยืนยันว่าทั้งในระดับนานาชาติระดับประเทศแล้วก็ระดับในพื้นที่เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องให้ให้ให้ความผาสุกแก่พี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแน่นอนครับขอบพระคุณ